เราเป็นฝ่ายผิดอ่ะเขาหมดรักเรานะครับ เราจะง้อเขาดีไหมคะอ่ะ คือความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้ครับมันอยู่ที่ใครเนี่ยมี position หรือตำแหน่งที่สูงกว่ากัน ถ้าคุณต้องการไปง้อเขาเนี่ย position หรือตำแหน่งของคุณมันอยู่ระดับไหนเขาอยู่ระดับนี้คุณจะอยู่ระดับไหนครับระดับนี้ครับเพราะอะไรครับคุณต้องไปขอโอกาสวิงวอนอ้อนวอนอย่าไปเลยนะอยู่กับฉันเถอะนะอย่าทิ้งฉันเถอะนะเนี่ยฉันจะปรนนิบัติพัดวีคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับเพราะงั้นเนี่ย การที่คุณไปง้อใครคนใดคนหนึ่งบนโลกใบนี้มันไม่เป็นผลดีในระยะยาวสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะไปง้อมันเกิดจากความคิดของสัญชาตญาณของเราเองที่เราพยายามที่จะผ่อนปรนนะครับโอนอ่อนให้กับอีกฝ่ายเพื่อหวังว่าไอการทำดีของเราครั้งนี้จะซื้อใจคนกลับมาได้ แต่เปล่าเลยครับคุณกำลังเทรนให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณน่ะด้อยค่าคุณกำลังทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าหลังจากนี้เขาจะทำยังไงกับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณอยากให้ใครกลับมารักคุณหนึ่งครับทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีใครดีเหมือนคุณอีกแล้วในชีวิตนี้สองครับต้องทำให้เขาผูกพันกับคุณระดับลึกนะครับผูกพันระดับลึกหมายความอะไรคุณต้องกระตุ้นให้สมองของเขาหลั่งสารเคมีที่เราเรียกว่าสารโดพามีนสองสารออกซิโทซินครับคือฮอร์โมนของความผูกพันเหมือนเหมือนเราผูกพันพ่อแม่นะครับคุณต้องกระตุ้นเคมีหรือฮอร์โมนตัวนี้ครับ เพื่อให้มันหลั่งออกมา แล้ววิธีการกระตุ้นมีอะไรบ้างอ่ะ หนึ่งครับ คุณต้องกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายนะครับความรักมันแท้ที่จริงแล้วมันคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเขาเชื่อให้ได้ครับว่าถ้าเขามาใช้ชีวิตร่วมกันกับเราแล้วเขาจะมีความสุข คุณต้องกระตุ้นความอยากครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากประดับบารมีอยากให้เพื่อนอิจฉา การกระตุ้นความอยากจริงๆเอ่อเรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ในในคอร์สสั่งรักนะครับ มันจะมีเก้าข้อห้ามทำ สามสิบสามคำห้ามพูดถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ